นี่เอาแมงไม้พี่น้องนี่ แมงจีน่ายจิ้งหรีดนี่โอ้ยสารพัดนี่ นี่ นี่ โอ้ ไอ้ดอกไผ่นี่โอ้ยเนาะตัวนี้ใหญ่อีหลีใหญ่อีหลี โอ้เด้อพี่น้องหมู่ปลายทุกผู้ทุกคนมื้อนี้พี่น้องเอ้ยสิมาลอง เฮ็ดเอาแมงไม้พี่น้องเอ้ย พอได้กินแลง เอาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อน้อยเด้อนี่เฮ็ดกำลังเริ่มเฮ็ดนี่เฮ็ดแล้วเลยพี่น้องนี่ นี่ ดอกไผ่ไผ่แมงไม้อย่างดีแล้วพี่น้องเอ้ย แล้วก็ตัวเทิงนั่น อืมตัวเทิงนั่นเป็นเหยื่อล้อมันว่าซั่น ใช้ต้องใช้สองดอก เดี๋ยวตอนแรกมาเบิ่งกันพี่น้องเอ้ยเฮ็ดค่ำๆได้เกือบบ่แล้วบ่ดีเจก็ได้ <laughs> และแก้มทงไห้ทงหน้านะพุ่น บรรยากาศข้าวสุกหรือบ่ทันได้เกลียวพี่น้องเอ้ย <laughs> ข้าวเขาจนดอกว่า บ่ได้เจเข้าบ่หลายไปเลย อืมบรรยากาศล่มไม่โห้ยได้มื้อนี้ก็ได้ เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อสิได้หรือบ่ หากระมดแม่งมาตอมอยู่ได้แหละแมงไม้น้อยมาตอมอยู่นี่ เดี๋ยวมื้อแลงถ้าเบิ่งกันเลย มาลุ้นกันเนาะว่าสิได้หรือบ่แลงเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ นี่แมงไม้พี่น้องนี่ แมงจีน่ายจิ้งหรีดนี่โอ้ยสารพัดนี่ นี่ นี่ โอ้ ไอ้ดอกไผ่นี่โอ้ยเนาะตัวนี้ใหญ่อีหลีใหญ่อีหลี โอ้ ม่วนๆเด้อพี่น้องเด้อเอาไปนำใช้เราในสูตรนี้ได้เลยเด้อ มันจักแมงจีรีดแมงจีน่ายนี่ โอ้รักเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ แมงไม้สารพัดนี่เพราะแมงดายังบ่ทันเห็นพี่น้องเลยใช้ตัวเหยื่อล้อนี่ดอกไผ่ตัวเทิงนั่นนะ อืมเทิงน่ะมีดอกลุ่ม เป็นคู่เด้อพี่น้องเด้อ พอได้กินนะพี่น้องเอ้ยแมงไม้สารพัดแมงไม้มาโอ้ แมงจีน่ายแมงจิ้งหรีดเอ๊ะปั๊บปั๊บปั๊บโอ้ยบ่ได้ครับพี่น้อง <laughs> บรรยากาศแถวทุ่งนาเลยได้นี่ได้แถวเดินพี่น้องเอ้ยเดินเลี้ยงโง่เลยนี่ อยู่หน้าไปแล้ว ใช้แผ่นซากเอาพี่น้องเอ้ย อาดีเจก็ได้ เฮ็ดไว้แต่ วางแรงๆนี่แหละเบิ่งเบิ่งทางนี้โอ้ แมงมันแมงมัน แมงมันกับมานี่ <laughs> โอ้ คักกะลายพี่น้องไปจักแมงจิจันแมงอีเออโอ้ยมันครบมือ โอ้ยครบมือพี่น้อง จึ๊บอ่านเรียบร้อยพี่น้อง มันกำลังเริ่มมาพี่น้องเลย บริเจมาเอา เริ่มค่ำก็เริ่มมาแล้วนี่ โอ้มาอีกแล้วมาอีกแล้ว อึ๊บนี่ แหมเชือกกระตุกพี่น้องเอ้ยมันจึงบ่ไปนี่ มันก็ได้ยังบ่ลาไปเลยนี่ ทั้งแมงจีน่าแมงมันโอ้ยตะกะเตาะกะแตน นี่ตัวตกนั่นก็มีพี่น้องนี่ <laughs> แฮ่ดันแต่กระเด้วกระเด้วอยู่ จากนั้นก็พ่อโคเลยพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ยเก็บได้หลายเต้นแล้วนี่กำลังมาพี่น้องเอ้ย แรกนี่ อยู่ตามทุ่งนานี่แหล้ววันนี้เอาค่าเดินเลยพี่น้องเอ้ย หน้าโอ้ยภาพก็สิบ่ชัดเจนบ่เลยพี่น้องนี่ ตกเชือกกระชามได้นี่มันเข้าแล้วนี่ผู้ ผู้ โอ้ผู้ ลายเติบละ เก็บเชือกกระตุกพี่น้องเอ้ยแม่ง น้ำพ่นแด้ตะกะแตนจีนอจีน่าจิกแล้วจิงรีดมาเบิด เด้เด้ตัวนี้เฮ้ยเดี๋ยวลายว่าทางนั้นน่ะ
หลายอยู่หลายอยู่
เออ เข้ากระตุกเลยพี่น้องเอ้ยมันจึงสบาย โอ้ยอารมณ์ไม่ตีขนาด คักอะไรพี่น้องเอ้ย โอ้บรรยากาศก็เย็นเย็นอยู่พี่น่ะ เออตัดตรงให้ทงหน้าชี้แหละภาพกับจิบดีไปเลยเด้อพี่น้องเด้อ เลิกผิดภาพไปเลิกขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ย อืม เอาไม่จิงรีดเอาไม่กินได้ แมงดายังบ่เห็นพี่น้องแมงดา อ๋อแมงไม้สารพัดเลยพี่น้องเต็มมายะเลย มาแล้วมาแล้ว โอ้นี่นี่นี่ โอ้มันกินได้พี่น้อง กินได้กินได้ <laughs> เฮ้ โอ้ กินได้ชัดๆเลย แมงกิรีดนะนะพี่น้องแล้วแต่ผู้เชิญเนาะนี่เสร็จแล้วแต่ต้องกินต้องกินมันพี่น้องเด้อ บ่คือเดียวนะบอนก็ได้ อ๋อ เจอกระตุกมันสบายพี่น้องเอ้ยป้อนเขาแล้วแหละโอ้ย ช้ำเอาไปโคเลยพี่น้องเอ้ยบ่มีไป นี่เอากับพี่น้องนี่แหละนี่ ไปโบชุดล่อเพิ่น <laughs> เออ เออเอาได้หลายเตอร์แล้วบ่เจก็ได้ โอ้ ไทยเยอะล้อมันดอกไผ่อยู่ทั้งเทิงบ่พี่น้องผู้ นั่นพี่น้องไง ดอกไผ่อยู่เทิง เนื้อล้อตัวนี้ก็เป็น มีผู้ผู้มันก็ลงมา เออ เดี๋ยวจะน้อยมาจอบมือพี่น้องเลย